มาดูเกษตรอีสานก้าวไกลค่ะ วันนี้จะพาไปดูกลุ่มแม่บ้านที่ตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะเขามีการรวมตัวกันทำผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องอินทรีย์หลากหลายชนิดทีเดียวนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องของกลุ่มข้าวกล้องอินทรีย์ตำบลหนองแสกอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นที่เห็นอยู่นี้ เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มชาวบ้าน เพราะอยากจะให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี จากเดิมผลิตข้าวกล้องเพียงอย่างเดียว จนขณะนี้ได้ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหลากหลายชนิด เพื่อส่งออกขายสร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี
แต่ก่อนดิฉันเป็น
นางบัวฮองรังสีประธานกลุ่มเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของการทำข้าวกล้องอินทรีย์ว่า
เป็นมือชาค่ะ เป็นนิ้วชาเราก็เลยไปหาหมอ
ตอนนั้นตนเองรู้สึกไม่ค่อยสบาย มีอาการชาตามมือและเท้า จึงได้ไปพบหมอ หมอจึงแนะนำให้กลับมาทานข้าวกล้องเป็นประจำ แต่ปรากฏว่าข้าวกล้องมีราคาแพง จึงได้หันมาซื้อเครื่องสีข้าวกล้องมาใช้เอง
เป็นมือชาค่ะ เป็นนิ้วชา เราก็เลยไปหาหมอ หมอก็เลยแนะนำว่ายาตัวนี้ถ้าสิกินอีหลีนี่สิอยู่ในข้าวกล้อง เพิ่นขอให้แนะนำกินข้าวกล้อง กลับบ้านมาก็มาซื้อข้าวกล้องมากิน กินไปดู๋ดู๋ บัดไปกินไปโดนไปมันบ่ไหว เพราะว่าข้าวกล้องมันก็รู้สึกว่ามันสิแพงอยู่ ก็เลยหาวิธี สิกินให้มันได้หลายที่สุด แล้วก็สิกินประจำ แล้วก็มีเพิ่นมาแนะนำให้ซื้อ ให้ซื้อตรงนี้ค่ะ โรงสีหมุนมือ
การสร้างกลุ่มเพื่อผลิตข้าวกล้องของกลุ่มข้าวอินทรีย์ตำบลหนองแซง เริ่มต้นจากการอาสาเข้ามา โดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆ จนกลุ่มเริ่มเข้มแข็ง จึงมีชาวบ้านให้ความสนใจมารวมกลุ่มกันมากขึ้น
องค์การบริหารส่วนตำบลก็จะสนับสนุนในเรื่องด้านวิชาการด้านอบรมเกี่ยวกับของเรื่องของกลุ่มค่ะให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพ แล้วส่วนที่เป็นด้านโภชนาการก็จะเป็นทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองแซงค่ะก็จะมาดูเรื่องโภชนาการ